Optra หนึ่งจุดแปด แอล เอส คันนี้นะครับ เกียร์ออโต้ ขับสบายครับ ใช้งานได้ปกติ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับได้ วันนี้ร่วมขับและทดสอบ โดยคุณกุ้งนะครับ กระจกไฟฟ้า ทำงานครบ ครบหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องลอง โอ้คนขับทำงาน ซ้ายหลัง โอเค ซ้ายหลังบังคับลงจากคนขับได้แต่ขึ้นไม่ได้ต้องมาปรับด้านนี้ อ๋อ สรุปแล้ว ทำงานครบครับหาทางโน้นขึ้นได้ไหม อ๋อ ทำงานครบครับเพียงแต่ว่าสวิตช์ต้องควบคุมของใครของมัน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บเป็นตา ภายในสะอาดครับ แอร์เย็น ไก่ก็ไก่ เจ็ดแปดหนึ่งสองเชียงราย ชัดเจนครับ สียังสวยนะครับมาจอดตรงนี้มันเป็น แดดเป็นเงาเฉย ความจริงโดยรวมคือสียังสวยทั้งคันอยู่นะครับยังดูดีก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับไม่มาก แบบนี้นะครับก็มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับรอยขีดข่วน แต่รถไม่มีชนหนักตรงนี้ก็จะมีสีด้านตรงนี้นิดนึงนะครับ มันจะตากแดดเยอะ รถไม่มีชนหนักครับ ภายในสะอาดครับ ภายในเดิมๆของเขาเลยนะครับแบบนี้นะครับ มาชมไปพร้อมๆกันทุกซอกทุกมุมนะครับ ภายในสะอาดเรียบร้อย ตัว Optra ตัวนี้เท่าที่ผมได้มามันจะมีอยู่สองเครื่องนะครับคือเครื่อง หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้จะได้เป็น หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปนะครับ ดิสเบรก สี่ล้อ นี่นะครับดิสเบรกสี่ล้อ test ทางไกลเรียบร้อยคันนี้ ข้ามเขาข้ามดอยมาประมาณสองร้อยกิโลนะครับ ผ่าน ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ เกียร์เปลี่ยนปกติ นี่นะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านแอร์แบ็ก ดูภายในครับภายในเรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบทุกเกียร์ ชมห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องด้วยกันนะครับห้องเครื่องได้สภาพเดิมๆครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ดูทุกจุดไปพร้อมๆกันเลยครับ ปลอดภัยนี่ มีมาตรฐานมอกครับ ห้องเครื่องเดิมจากโรงงานครับ แบตลูกใหญ่เบ้อเลย ไฟแรงดีใช้ของ เอฟ บี ด้วย ไปสตาร์ทดูกันครับผม สตาร์ทง่าย ตัวนี้เท่าที่ผมขับมาก็จะมีเรื่อง ไฟ เอ บี เอส ที่มันโชว์แค่นั้นแหละครับไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาการใช้งานนะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์ ควันไม่ขาว ไหนท่อไอเสียอยู่ไหนท่อไอเสียอ๋อท่อไอเสีย เอาม้วนเข้าไปดูในท่อ อ่าควันไม่ขาวครับ กับ Chevrolet Optra คันนี้นะครับน่าใช้มาก คุณกุ้ง ขับให้หน่อยขับให้หน่อย ดูเพลาขับให้หน่อยเพลาขับดังไหม เดี๋ยว ผมลืมเดี๋ยวเรามาดูไอ้เพลาขับกันสักหน่อยให้มันดังหรือเปล่า ลองขับวนตรงนี้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดู อ่า อ่าหักสุดๆไปเลยดังไหม ไม่ดังไม่ดังอ้าว ม้วนอีกด้านหนึ่ง หมุนพวงมาลัยขวาสุด โอ้ไม่ดังไม่ดังเงียบครับ โอเค ยอดเยี่ยม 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 จอดเลยครับ จอดเลยครับ โอเค ยอดเยี่ยมมาก ช่วงล่างมีดังครับ ขับทางไกลเท่าที่ผมได้ยินก็จะมีลงหลุมนิดๆ กุ๊กกักกุ๊กกักนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของเขานะครับ แต่ว่า ไม่ ไม่หนักมาก โอเค เรียบร้อย สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ๋อ ดูภาษี สิบหก กค หกหก อ่า เดือนหน้า เดือนหน้าภาษีหมด โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว จัดการให้ภาษีติดต่อเต็มได้ไม่มีปัญหาครับ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับ Chevrolet Optra คันนี้นะครับผม ยังไงพบกันคันต่อไปครับ คันนี้ก็สอบถามกันมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดินทางกันต่อ สวัสดีครับ
แล้วก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ กันแล้วนะครับ ท้ายนี้เราก็มีภาพนิ่งมาให้ชมกันนะครับ สนใจ ก็สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เพจ Facebook นะครับ Love Sohol นะครับ ภาษาอังกฤษ พิมพ์เข้าไปได้เลยครับ Love Sohol หรือ จะ inbox เข้ามาคุยกันก็ได้ หรือจะสะดวกโทรหรือแอดไลน์ได้นะครับที่ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด ครับ เบอร์นี้สามารถโทรและแอดไลน์ได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด นะครับ สะดวกจะแอดไลน์เข้ามาวิดีโอคอลคุยกัน ดูรถตัวจริงได้นะครับ กรณีที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรืออยู่ใกล้สามารถสะดวกมาดูก็โทรนัดเวลาเข้ามาได้นะครับ สามารถเข้ามาดูมาลองขับได้ ต่างจังหวัดมาก็ นั่งเครื่องมาหรือนั่งรถมาเดี๋ยว ทางผมไปรับที่สนามบินได้ ไปรับที่ท่ารถได้ เราอำนวยความสะดวกให้กันได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับผม พบกันใหม่กับคันหน้านะครับ สวัสดีครับ